น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หลายๆ คนสงสัยว่าคืออะไรนะครับ คลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอน ห้ามเลื่อนคลิปผ่านฟังให้จบ เพราะว่าน้ำมะพร้าวสกัดเย็นก็คือน้ำมันที่ได้จากการสกัดเนื้อมะพร้าวสด โดยไม่ใช้ความร้อนสูง และไม่มีสารเคมีในกระบวนการผลิต ทำให้สามารถรักษาคุณภาพหรือว่าคุณค่าทางโภชนาการ และสารสำคัญต่างๆ ในเนื้อมะพร้าวได้ดีกว่าการสกัดแบบใช้ความร้อน น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมีลักษณะใส ไม่มีกลิ่นหืน ดื่มก็ไม่เลี่ยนด้วย และคงความหอมของมะพร้าวธรรมชาติ 100% ก็เลยเป็น Extra Virgin Coconut Oil ด้วยนะครับ ที่สำคัญประโยชน์ของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมีกรดไขมันอิ่มตัวสายปานกลาง หรือว่าเรียกสั้นๆว่า MCT Oil ก็ได้นะครับ ที่ร่างกายสามารถย่อยและนำไปใช้เป็นพลังงานได้เร็ว เหมาะสำหรับคนที่กำลังควบคุมอาหาร และก็ออกกำลังกาย คนที่ทำ IF ต่างๆ ก็สามารถที่จะดื่มได้นะครับ ช่วยเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลที่ดี หรือว่า HDL และลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี LDL มีฤทธิ์ต้านเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา และไวรัสบางชนิด ที่สำคัญใช้บำรุงผิวพรรณและเส้นผมได้ดีมาก น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นสามารถใช้ในหลายรูปแบบแล้วก็หลากหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการดื่มโดยตรงนะครับ โดยการดื่มเพลียวนั่นเอง ในตอนเช้าก่อนอาหารเช้าเราก็ดื่มได้จะคุมหิวอิ่มนาน หรือบางคนจะผสมในอาหารหรือว่าเครื่องดื่มก็ได้เช่นเดียวกัน บางคนใช้ประกอบอาหารอย่างเช่นผัดทอด หรือว่าใช้ทาผิวทาผม เพื่อบำรุงสุขภาพร่างกายของเรา บางคนดื่มน้ำมะนาว น้ำอุ่น หรือว่าจะเป็นน้ำผึ้ง กาแฟดำก็สามารถผสมได้เช่นเดียวกัน นี่คือข้อมูลของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น ถ้าใครสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ เพราะว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นของเรานะครับมีหลากหลายขนาด และมีหลากหลายแบรนด์อยู่ในเครือผลิตภัณฑ์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นปาด้าโคออยแล้วก็มีโคเซ่โคโค่ Extra Virgin Coconut Oil เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจมาเลยครับ